ดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเจียจ้อมบัวกันจ้อมบัวก็คือไปตัดกล้วยป่ามาเลี้ยงหมูนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแดดก็ร้อนมาก เราจะไปทางคอนกรีตสักพักก็จะลงทางลูกรังนะ แต่เรามาไม่ไกลหมู่บ้านนักเท่าไหร่ค่ะ เราก็ไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็หาที่กลับรถแล้วก็กลับมาตัดกล้วยกันนะคะ นี้มากับแม่มากับตัวน้อยแล้วก็มากับแฟนค่ะ เข้ามาเราก็จะงงๆหน่อย เอ๊ะใครมาสร้างบ้านไว้ตรงนี้หลังหนึ่ง <laughs> ดูสภาพลูกสะใภ้แบบเรานะคะ จะมาตัดกล้วยทั้งทีแต่ไม่เปลี่ยนกางเกงเลยจ้า ใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าก็ไม่ใส่บูทมา <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาช่วยแม่หรือว่าจะมาเป็นภาระแม่กัน ก็จะมีตัวน้อยกับพ่อของเขามานั่งเป็นกองเชียร์อยู่จ้า ช่วงนี้แมงก็จะร้องดังมากนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะ เราก็ตัดได้นิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็จะขนมาไว้ที่รถค่ะ กล้วยต้นนี้มันก็จะอยู่ไกลๆหน่อยนะพักเราก็เลยมาหาที่มันอยู่ใกล้รถหน่อยค่ะ เพราะว่าขี้เกียจแบกค่ะ แม่ตัดนะคะ เดือนก็แบกค่ะ แต่ว่าระหว่างที่แบกนะคะ ก็จะหากล้วยป่าว่ามีสุกให้กินบ้างหรือเปล่า มาทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาหาของกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่บ้านก็จะมีแม่ มีเดือน มีแฟน แล้วก็มีลูก เวลาไปไหนก็จะไปกันสี่คนนะคะ ยกเว้นช่วงที่แฟนไปทำงานค่ะ ก็จะไปกันสามคนกับแม่ ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปหาที่อื่นอีกนะคะ แต่ไม่ได้ไปไกลนะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองค่ะ เรามาหาของกินกัน แต่มันไม่มีสุกเลยค่ะ แม่เป็นคนที่ขยันมากค่ะ ทุกคน เวลาไปไหนแม่ก็จะทำเยอะกว่าลูกไพ้คนนี้ค่ะ เราก็มาเจอเห็ดนะคะ หน้าตาแปลกๆแบบนี้ แต่แน่นอนว่าคงกินไม่ได้นะคะ หรือว่ากินได้แล้วเราไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ตัดได้เยอะแล้วนะ ก็จะขนไปไว้ที่รถกันค่ะ จริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไปตัดที่ไร่กันนะ แต่ว่าพอตัดไปตัดมาเนี่ยกล้วยที่ปลูกเองมันใกล้หมดนะคะ ก็เลยต้องไปตัดกล้วยป่าบ้าง ตัดตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปตัดอีกที่หนึ่งนะคะ แม่เลี้ยงหมูไว้สามตัวเนาะ ตอนแรกมีสี่ตัว แต่ว่าเดือนกับแฟนใช้มาตั้งชื่อแก่ตัวหนึ่งก็เลยเหลือสามตัวค่ะ แต่ว่ามันตัวใหญ่มากๆแล้ว มันก็เลยกินเยอะหน่อยนะคะ ข้าวโพดเลี้ยงอย่างเดียวคงไม่ไหวค่ะ มาค่ะ ลูกสะใภ้มาตัดบ้าง กัดขาก็เลยหนีมาก่อน และตอนนี้นะคะ เราก็เห็นกล้วยป่าสุกนะ ก็เลยให้แฟนไปตัด แต่ว่าดูสภาพแล้วคงกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเน่าแล้ว แล้วก็มีพวกกระรอกมีนกอะไรพวกนี้มากินบนต้นมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็อดกินกล้วยป่าไปค่ะ จริงๆกล้วยป่าเนี่ยมันเม็ดเยอะแต่มันหวานมากนะ ชอบกินมาก ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ได้เท่านี้นะคะ เลี้ยงได้หลายวันเลย จะให้ทุกคนฟังเสียงแมงที่ร้องในป่ากันนะ เสียงดีมาก แล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ